วิธีเปิดครับ นะ คู่มือนี่เขาจะเขาจะสั่งด้วยเสียงเข้าใจไหม เออ เออ นี่เปิดระบบแล้วเนี่ยเครื่องตัวนี้เออ เข้าใจไหมล่ะ โต๊ะได้ว่างคักครับ มันโลกเนี่ย มันที่นี่เออ โต๊ะได้ว่าคักฟุตบอล ว่างสายไปเบิ่งแล้วเนาะ แต่ว่าอย่าไปเอาของเราเด้ ล่าสุดเออ ห้ามเอาของเราเด็ดขาดครับ ที่ว่าเขาไปพ้อกันครับคนสกลนคร เอาขึ้นในเล่าที่บักซักบอก มึงตั้งขึ้นมาโต๊ะฟุตบอล เอาหนังสือออกมาแค่นั้นล่ะ บันทึกไว้อ่า ห้ามเอาของเราเด็ดขาดครับเอาเงินคืนให้เรา พรรษาสอสุด เอาลูกน้องเขาออกมาให้หมดทหารไทยแค่นั้น อย่ามั่วครับเพจโต๊ะฟุตบอลนะ บอกเล่าแล้วผมบอกแล้วล่ะลูกเแค่นั้นเวลาโกงง่ายๆนะ บ่แล้ว บ่มีความหมายครับ อยู่ดีกินดีครับ คนใดที่มาเซาอยู่กับผมครับ แม่นมาลูกเพ แม่นครับลูกน้อง เบิ่งดีนะครับอ่ะ มาดีนะ ลูกพี่เห็นแล้วป่ะ อันนี้ลูกพี่อ่า เข้าใจไหมแค่นั้น สมซ่าซุ่มเล่าซุ่มเล่าสิโกงซุ่มเฮาเด้แต่เล่าน่ะถือโกงมาก่อน เล่านี่คือรอดสิบนี่ถือโกงมาก่อนได้เข้าใจไหม ทุกมื้อนี้พวกกูเปิดเลยเว้ยจำซุ่มกูสิโกงนะ บอกวิธีแล้วนะเออ ใส่ลงไปตรงเป๊ะเป๊ะเป๊ะเวลาแข่งปั๊บมันจะไปโกงได้ยังไงบ่ล่ะเออ โต๊ะใดเนี่ยว่าคัก จำไว้นะแค่นั้นล่ะ เข้าใจไหมไม่ต้องเอาขึ้นมานี่ ไม่ต้องเอาขึ้นมาแล้วแต่มึงแล้ว มึงอย่าไปเห็นภาพมึงเหยียบบางหันเออ เราซักไอ้พวกเราแต่งเพลงคุณ เออ แต่มึงเดี๋ยวนั่นกูทายไปให้ละ แล้วถ้าสู้แล้วพอข่อยบ่มีความผิดเออแล้วแต่ละครับ กูได้ชีวิตซุ่มสูมานะเออ ตัวท้ายนี่สอดักแอก คัดไล่ หนึ่งสี่เจ็ด C U T L I F E คัดไล่พุ่นน่ะเออเว้ยสนุกเกอร์หนึ่งสี่เจ็ดน่ะ ตะกี้เออ อีแต่โตรุ่นเก่านี่แหละ บ่แม่นใช่มั้งมีแต่เครื่องคอมพิวเตอร์รุ่นเก่า เล่นเด้อ แล้วจะสู้แล้วเออ กูไปยอมสู้เฮ็ดหยังเนาะ แม่นบ่ล่ะกูบอกสู้แล้ว สำคนพิการนี่ดิ บัดนี้นี่ใส่แว่นตาจังซี่ คือคนตาบอดนี่ แต่เว้าได้ เออ ผมชื่อ ไม่อยากพูดครับเรื่องนี้ เข้าใจหรือเปล่านะแค่นั้นนะครับแต่ background ครับ องค์ภูมิพลครับ ใครมีปัญหาล่ะ นะใครมีปัญหา คันหัวนิดหนึ่งใครมีปัญหา ใครมีปัญหาล่ะครับ นะใครมีปัญหาล่ะครับทีนี้ ถ้างั้นเขาจะสร้างทำไมมาขึ้นมาทำไม เครื่องสแกนภาพ ใช่ไหมล่ะฮะ เขาถามหา background เหรอ ฮะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ฮะ แล้วแต่มึงเหรอ ลูกเมียไม่เกี่ยวครับ นอนแล้วอย่ามั่วครับ